สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับ และชาว YouTube ทุกคนเลยนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ตื่นขึ้นมานะคะ ก็เจอต้นไม้ลมแรงมากนะคะ แต่แดดก็ร้อนด้วยนะคะ แฟนช่องและ เอฟ ซี ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แอดเป็นห่วงนะคะ วันนี้เราก็มาคุยมาทักทายกันนะคะ แอดก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับเมื่อวานนี้ด้วยนะคะ ที่ใครโชคดีนะคะเนาะใครโชคดีเมื่อวานได้ฮานอยไปนะคะฮานอยแอดก็เข้าทุกวันเลยนะคะ แล้วก็อีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ จะถึงวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ ทุกคนก็รอ แอดก็รอ ใครๆก็รอนะคะ รอวัน วันนั้นเราจะมีโชค มีลาภ มีลาภก้อนใหญ่กันเลย ทั้งช่องเลย ทั้งยกห้องเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ วันที่ สิบหก นะคะ แอดก็จะมีเด็ดๆให้ เน้นๆให้เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า อ่า บางคนบอกว่าจะถึงวันแล้วยังไม่มีเลขเลย ไม่รู้จะซื้อเลขอะไร ลอตเตอรี่ก็อยากจะซื้อ แต่ไม่รู้จะซื้อเลขอะไร แล้ววันนี้ก็ลองฟังแอดดูนะคะ ลองฟังดูว่าแอดจะมีโชค มี มีอะไรดีๆเด็ดๆให้นะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ แอดก็อยากจะอ่าเล่าถึงเหตุการณ์อย่างงวดที่แล้วนะคะ คุณป้านะคะ มีคุณป้าวรรณดีนะคะ คุณป้าวรรณดีงวดที่แล้วนะคะ คุณป้าวรรณดีก็ให้มาสองสี่นะคะ ให้สองสี่ตรงๆเลยนะคะ งวดที่แล้วนะคะ แล้วก็งวดนี้มาตามต่อคุณป้าวรรณดี คุณป้าวรรณดีให้แอดมาแล้วนะคะ อ่า คุณป้าวรรณดีให้แอดมาแล้วนะคะ งวดนี้นะคะ ไม่เยอะนะคะ ไม่กี่ตัวเองนะคะ คุณป้าวรรณดีบอกว่า อ่า งวดนี้ อืม ท่านได้มาแล้วนะคะ แอดก็เลยอยากจะมาบอกต่อให้ เอฟ ซี และก็แฟนคลับชาว YouTube ทุกคนที่เข้ามาชมช่องส่องหวยนะคะ ให้รับชมรับฟังนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไป นำคลิปดีๆ เด็ดๆ มาให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกคนชาว YouTube ทุกคนได้รับชมรับฟังนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ อ่า วันนี้นะคะ ใครที่เดินทางไปไหน แอดก็ขอให้ เดินทางปลอดภัยนะคะ ใครที่ไปทำงานก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แดดก็ร้อนมาก อย่าไปตากแดดออกแดดนะคะ แฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกท่านแอปเป็นห่วงทุกคนเลยนะคะ ส่วนวิกฤตโควิดนะคะ ก็ยังไม่น่าไว้ใจนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็เราจะผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เอ่อส่วนวันนี้ใครที่สวดมนต์แล้วนะคะ แอดก็ขออนุโมทนาสาธุทิพย์ด้วยนะคะ สาธุสาธุสาธุด้วยค่ะ อ่าส่วนใครที่อยากจะสวดมนต์ก็สามารถสวดได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องสวดทุกวันก็ได้นะคะ เอาที่เวลา เอาที่เวลาที่เราสะดวกนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นตอนไหน เวลาไหนก็ได้ที่เราทำภารกิจเสร็จแล้วเราอยากจะสวดนะคะ เป็นบทสั้นๆก็ได้นะคะ บทไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ไม่บางคนผัดวันประกันพรุ่งบอกรอพรุ่งนี้ก่อนได้ไหมอาทิตย์หน้าได้ไหมเดือนหน้าได้ไหมอย่างนี้นะคะ การสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นเสบียงบุญอย่างหนึ่งนะคะ เหมือนกับเราสวดนะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ อ่า ไม่จำเป็นต้องสวดนานๆนะคะ ก่อนอย่างน้อยก็ก่อนนอนก็ไหว้พระนะคะ กราบไหว้พระก่อนนอนนะคะ บทสวดมนต์สั้นๆ ไม่มีเวลาจริงๆ ก็นะโมสามจบก็ได้นะคะ ก็ยังดีกว่าไม่ทำเลยนะคะ เป็นสิเป็นเสบียงบุญให้เราตัวของเราเองนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับเวลาเราเดินทางใช่ไหมคะ อย่างสมมุติว่าเราจะไปต่างจังหวัด ถ้าเกิดพอเราไปถึงสมมุตินะคะ เราน้ำมันหมดอย่างนี้นะคะ เราไปถึงครึ่งทางแล้วถ้าเราไม่เติมน้ำมัน เราก็ไม่สามารถที่จะไปต่อได้ ไม่สามารถที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางนั้นได้ใช่ไหมคะ การสวดมนต์ก็เหมือนกันนะคะ เป็นเสบียงบุญนะคะ มันจะติดตัวเราไปตลอดเลยนะคะ แล้วก็จะสะสมบุญของเราไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามา การสวดมนต์มันดียังไง ก็ถ้าคนที่สวดมนต์ประจำนะคะ จะรู้ว่าเมื่อก่อนชีวิตของเราเป็นแบบนี้ แต่พอตั้งแต่เราสวดมนต์มา ทำไมชีวิตเรามันเออมันเปลี่ยนแปลงไปคนสวดมนต์จะรู้เองนะคะ แอดก็บอกได้แค่ว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะ การสวดมนต์ ก็เป็นเสบียงบุญใช่ไหมคะก็เปรียบ แอดเปรียบให้เห็นเลยนะคะเหมือนกับ เหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมุติว่า เราไม่เคยเอาเงินเข้า ธนาคารเลยอย่างนี้ค่ะบัญชีของเราอย่างนี้ค่ะเราก็ไม่สามารถที่จะไปกดเงินออกมาใช้ได้ใช่ไหมคะการสวดมนต์ก็เป็นเสบียงบุญนะคะสะสมความดี เพื่อที่ว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ถ้าเกิดเปรียบให้เห็นชัดเจนก็คือถ้าเราเดินทาง ถ้าไปถึงครึ่งทางแล้วน้ำมันหมดเราไม่เติมเราก็ไม่สามารถที่จะไปต่อให้ถึงจุดหมายได้อย่างนี้ประมาณนี้นะคะเนาะวันนี้แอดก็จะมาเล่าถึงป้าวรรณดีนะคะ ป้าวรรณดีงวดที่แล้วป้าวรรณดี ก็ถูกสองสี่ตรงๆเลยนะคะงวดนี้ป้าวรรณดีให้มาแล้วนะคะ อ่าป้าวรรณดีบอกว่า งวดนี้ไม่ต้องไป อะไรมากมาย ป้าจะซื้อแค่นี้แหละอย่างนี้นะคะป้าวรรณดีก็ให้มานะคะ ป้าวรรณดีให้มานะคะป้าวรรณดีบอกว่าป้าวรรณดีบอกว่า งวดนี้ งวดที่แล้วนะคะป้าวรรณดีได้เยอะเลยนะคะป้าวรรณดีก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะซื้อ อ่าช่วยรัฐบาลของเราสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่แหละค่ะแล้วงวดนี้ป้าวรรณดีก็ ให้มานะคะแอดก็อยากจะมาบอกต่อแฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ให้จดแล้วก็เตรียมกระดาษปากกาจดเลยนะคะ ป้าวรรณดีให้มานะคะเลข สามตัวนะคะเก้าสี่สี่ ส่วน 2 ตัวนะคะแปดสี่ แค่นี้นะคะป้าวรรณดีให้มาแค่นี้นะคะ ก็เป็นแนวทางนะคะใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะแอดก็อยากจะมาบอกสิ่งดีๆให้กับแฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเนาะ จดแล้วใช่ไหมคะ เก้าสี่สี่แล้วก็แปดสี่นะคะป้าวรรณดีให้มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ตื่นขึ้นมาแอดก็รู้สึกว่ามีความสุขอะค่ะคือหมายความว่า ถ้าแอดตื่นขึ้นมา หรือว่าอ่า แบบไม่มีเรื่องอะไรแบบใครจะพูดจะอะไรยังไงคือเราก็ดีใจอย่างนี้ค่ะมันมัน มันบ่งบอกถึงว่าเราจะมีโชคมีลาภนะคะ เราในวันที่สิบหกนี้ยังไงแอดเชื่อว่าแอด มีอะไรดีๆเด็ดๆแล้วก็ มีลาภแน่นอนก้อนใหญ่ด้วยแอดเชื่อนะคะว่า ทุกคนแฟนคลับ เอฟ ซี ของแอดจะมีลาภก้อนใหญ่เหมือนแอด เหมือนที่แอดคิดนะคะเพราะว่า แอดคันมือนะคะอ่าจริงๆตัวแอดนะคะจะจะมีเหตุการณ์บอกว่าเออถ้าเกิดแอดดีใจนะคะใครจะดูจะด่าจะว่าจะ ใครจะพูดอะไรยังไงแอดก็ไม่สนนะอย่างนี้นะคะแอด แอดดีใจตลอดเหมือนกับ ทั้งๆที่มีเรื่องที่ไม่สบายใจแต่แอดก็ดีใจอะค่ะดีใจ ถ้าอย่างนั้นนะคะลาภก้อนใหญ่มาแน่นอนนะคะ แล้วแอดก็จะ อยากจะบอกแฟนคลับนะคะว่า อ่าบางสิ่งบางอย่างอย่างนี้อย่างนี้นะคะมันก็จะบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าให้ให้เราได้ทราบว่าเราจะมีลาภมีโชคนะ อ่า แอดจะ ประมาณนี้นะคะจะมีอะไรมาบอกว่าเออจะมีโชคนะคือจะมี แบบ มีเหตุการณ์ให้ให้เรารู้อย่างแอดคันมือถ้าแอดคันมืออย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวก็คันเดี๋ยวก็คันอย่างนี้จะได้เงินนะคะจะมีลาภนะคะก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนี่แหละค่ะเนาะ ของป้าวรรณดีก็มีแค่นี้นะคะป้าวรรณดีให้มาแล้วนะคะเก้าสี่สี่แล้วก็แปดสี่นะคะ แล้วก็ฝากแอดก็ฝาก แฟนคลับและ เอฟ ซี ชาว YouTube นะคะช่องส่องหวยด้วยนะคะฝากไปด้วยนะคะของป้าวรรณดีนะคะ ก็อยากจะให้ ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะคะซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลแอดไม่แนะนำให้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะเป็นแค่แนวทางสำหรับคลิปนี้แอดก็จะฝาก เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะแอดก็จะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ ให้ช่องส่องหวยของแอดด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ